We be dopest. Compensation making hits, I do it fluid. When liquid spits,
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูข่าวกระแสรถยนต์ที่คาดว่าจะเอาตัวจริงมาโชว์กันในงานบางกอก International Motor Show ปี 2025 เนี้ยครับหรืองาน Motor Show ที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับที่เมืองทองธานีครับ งานจะจัดขึ้นในวันที่ 26 มีนาถึงวันที่ 6 เมษายนครับ แต่วันนี้ก็จะมีข่าวที่จะเป็นกระแสจากสำนักข่าวต่างๆครับที่จะเอาตัวจริงมาให้เพื่อนๆชมกันครับ ก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ
Asking where the blaze went, but you can't see your vision's blurred. And if you try to talk, you speak slurred. Word, I leave MCs at a standstill.
Zeekr 7X Crossover SUV ไฟฟ้าจุดเด่นคือระยะวิ่งไกล 780 กิโลเมตร Zeekr 7X เป็นรถ Crossover SUV ไฟฟ้าขนาดกลาง ที่เปิดตัวในปี 2024 รถรุ่นนี้สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม PMA 2 Plus ของ Geely มาพร้อมกับระบบมอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง 310 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 415 แรงม้าสำหรับรุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง และ 475 กิโลวัตต์ หรือ 636 แรงม้าสำหรับรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ แบตเตอรี่มีให้เลือก 2 ขนาด 75 กิโลวัตต์อาวและ 100 กิโลวัตต์อาวโดยรุ่นแบตเตอรี่ 100 กิโลวัตต์อาวสามารถวิ่งได้ไกลถึง 780 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน CLTC ภายในห้องโดยสารมีหน้าจอสัมผัสขนาด 16 นิ้ว ระบบเสียงคุณภาพสูง และฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูง เช่น ระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติ เฮาฮั่น 2.0
I'm from the Metroplex, watch me snap necks and bounce checks, 'cause we be the broke ones, cutting that ass up Shogun style. Watch me get wild and flip on niggas constant.
รุ่นต่อมาครับ BYD Shark 6 กระบะปลั๊กอินไฮบริดวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ 100 กิโลเมตร BYD Shark 6 เป็นรถกระบะปลั๊กอินไฮบริดที่เปิดตัวในปี 2024 รถรุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมสูงสุด 350 แรงม้า แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ความจุ 30 กิโลวัตต์อาวสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าอย่างเดียว ได้ระยะทางสูงสุดถึง 100 กิโลเมตร ภายในห้องโดยสารมีการออกแบบที่หรูหรา พร้อมหน้าจอระบบสัมผัส ขนาด 12 นิ้ว ระบบนำทางและระบบความบันเทิง นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่น ระบบเตือนกันชนด้านหน้า และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หรือ Adaptive Cruise Control
Compensation making hits, I do it fluid. When liquid spits, I twist fiber optics. Dopest compensation making hits.
So why you practice? 'Cause you can't.
Aion V ครับ SUV ไฟฟ้าราคาดี ราคาเริ่มต้นที่ 1,100,000 บาท มีทอน Aion V เป็นรถ SUV ไฟฟ้าจาก GAC Aion ที่เปิดตัวในปี 2023 รถรุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียม ความจุ 70 กิโลวัตต์อาวให้ระยะทางการวิ่งสูงสุด 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง มอเตอร์ไฟฟ้า Aion V มีกำลังสูงสุด 184 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร ภายในห้องโดยสารมีการออกแบบที่ทันสมัย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้ว รองรับระบบนำทางและความบันเทิง นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นการควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หรือ Adaptive Cruise Control และระบบเตือนการชนด้านหน้าครับ
And words will mangle whole crews versus cause catastrophe on every state I go through. I told you it's cataclysmic, that of a rhythmic style inflicted. I'm stomping competition.
Xpeng X9 MPV ไฟฟ้า 7 ที่นั่งดีไซน์ล้ำสมัย Xpeng X9 เป็นรถ MPV ไฟฟ้าล้วนครับที่เปิดตัวในปี 2023 รถรุ่นนี้มีดีไซน์สปอร์ตล้ำสมัย รองรับผู้โดยสารได้ 6-7 ที่นั่งครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 85 กิโลวัตต์อาวให้ระยะทางการขับขี่สูงสุด 520 กิโลเมตร มอเตอร์ไฟฟ้ามีความเร็วสูงสุด 200 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 390 นิวตันเมตร ภายในห้องโดยสารมีหน้าจอสัมผัสขนาด 15 นิ้ว รองรับระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือขับขี่อัตโนมัติระดับ 3 ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ครับ
I'm out.
Riddara RD6 กระบะไฟฟ้า 100% ขุมพลังจัดเต็ม Riddara RD6 เป็นรถกระบะไฟฟ้า 100% ที่เปิดตัวในปี 2024 รถรุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 90 กิโลวัตต์อาวให้ระยะทางการขับขี่สูงสุด 450 กิโลเมตร มอเตอร์ไฟฟ้ามีกำลังสูงสุด 250 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร สามารถบรรทุกน้ำหนักได้สูงสุด 1,000 กิโลกรัม หรือ 1 ตัน ภายในห้องโดยสารมีการออกแบบที่ทนทานและทันสมัย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้ว และระบบนำทาง นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับขี่พื้นฐาน เช่น ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบควบคุมการทรงตัว
Lyrical mathematics will have the devil smoking stones. I put heads to bed, lick shots and rappers fled. Went to church a few times, now nuns trying to give me head. Came back the ill shorty from the ville, you best to tell 'em. Lyrics busting your brain style.
Jaecoo J7 PHEV SUV แรงสุด 300 กว่าแรงม้า วิ่งได้ 1,300 กิโลเมตร Jaecoo J7 PHEV เป็นรถ SUV Plug-in Hybrid ที่เปิดตัวในปี 2024 รถรุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบ และมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมสูงสุด 326 แรงม้า แบตเตอรี่ความจุ 25 กิโลวัตต์อาวสามารถวิ่งได้ด้วยไฟฟ้าล้วนๆ ในระยะทาง 80 กิโลเมตร ภายในห้องโดยสารมีการออกแบบที่ทันสมัย พร้อมหน้าจอระบบสัมผัส 13 นิ้ว ระบบนำทางและระบบความบันเทิง นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับขี่มากมาย
Stick your squad, cause my crew is puffing trees daily. You best to bounce before this shorty gets to clapping. You niggas acting, so eat a dick.
ปีนี้นิสสันเปิดตัว MPV ใหม่ Nissan Serena e-Power ประหยัดน้ำมันและใช้เทคโนโลยี e-Power Nissan Serena e-Power รุ่นใหม่รหัสตัวถัง C28 เปิดตัวในประเทศไทยในเดือนมีนาคม 2025 โดยจะนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคัน คาดว่าราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ประมาณ 1.8 ล้านบาท Nissan Serena e-Power ระบบขับเคลื่อน e-Power Generation ที่ 2 กับเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบขนาด 1.4 ลิตร ทำหน้าที่ปั่นไฟฟ้าไปเก็บยังแบตเตอรี่ กำลังเครื่องยนต์ 98 แรงม้าที่ 5,600 รอบต่อนาที แรงบิดเครื่องยนต์อยู่ที่ 123 นิวตันเมตร ที่ 5,600 รอบต่อนาที มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด 163 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 315 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมขนาด 1.76 กิโลวัตต์อาวขับเคลื่อนด้วยล้อหน้า อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ 20.6 กิโลเมตรต่อลิตร คุณสมบัติเด่น เบาะนั่ง 3 แถว รองรับ 7 ที่นั่ง โดยแถวที่ 2 เป็นแบบ captain seat ที่สามารถเลื่อนหน้าหลังและซ้ายขวาได้ ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้ง 2 ด้าน พร้อมระบบเปิดปิดโดยไม่ต้องใช้มือ Hand Free Slide Door ฝาท้ายแบบ Dual Back Door ที่สามารถเปิดเฉพาะส่วนบนหรือส่วนล่างได้ เกียร์แบบปุ่มกด Switch Type หน้าจอแสดงผล Full Digital ขนาด 12.3 นิ้ว หน้าจอเครื่องเสียงสัมผัสขนาด 12.3 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอิสระ 3 โซน ซ้าย ขวา หลัง พร้อมช่องแอร์ด้านบนเพดานสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติ Pro Pilot 2.0 ที่สามารถปล่อยมือได้ที่ความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ระบบความปลอดภัย เช่น ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนรถผ่านขณะถอยหลัง ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบถอยจอดอัตโนมัติ Pro Pilot Parking ระบบไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเบรกมือไฟฟ้า พร้อมฟังก์ชัน Auto Brake Hold คันเร่งแบบ e-Pedal Step กล้องรอบคัน 360 องศา ถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง คาดว่าพร้อมจำหน่ายในประเทศไทย
K-Mac concrete up in this jizzy. In the back.
มาดูทางฝั่งเครื่องยนต์สันดาปกันบ้างครับ Mitsubishi XFORCE 2025 SUV ขนาดกระทัดรัดรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Mitsubishi Mitsubishi XFORCE 2025 เป็นรถ SUV ขนาดกลางที่คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยในปี 2025 โดยมีการออกแบบที่ทันสมัยและสปอร์ต เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่มองหารถยนต์ที่มีความคล่องตัวและประหยัดพลังงาน ข้อมูลทางเทคนิคครับ เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร 4 สูบ พร้อมระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะ MIVEC กำลังสูงสุด 105 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 141 นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT พร้อมโหมดสปอร์ต ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า คุณสมบัติเด่น ดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น โดยกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield และไฟหน้า LED ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ห้องโดยสารภายในกว้างขวาง พร้อมเบาะนั่งหุ้มหนัง หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ
Executed superbly.
You might have heard of me. I vitamin DJ, many venues, sold tapes, set music menu. Rock pages on stages for what seems like ages, plus mixes to fix it, submitted to radio. But they don't play me though. So what am I supposed to do? A&R with God complexes acting like nobody can get close to you. If I'm weak, just tell me
MG HS 2025 SUV ดีไซน์หรูพร้อมขุมพลังไฮบริด MG HS 2025 เป็นเจเนอเรชันที่ 2 ของรถ SUV ขนาดกลางจาก MG เปิดตัวครั้งแรกในงาน Goodwood Festival of Speed เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2024 รุ่นใหม่นี้มีการปรับปรุงทั้งด้านดีไซน์และเทคโนโลยี เพื่อแข่งขันในตลาดรถยนต์ SUV ที่มีการแข่งขันสูง รุ่นใหม่นี้มีการปรับปรุงทั้งในด้านดีไซน์และเทคโนโลยี เพื่อแข่งขันในตลาดรถยนต์ SUV ที่แข่งขันสูง เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร เทอร์โบชาร์จ ให้กำลังสูงสุด 169 แรงม้าที่ 5,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 275 นิวตันเมตร ที่ 3,000 รอบถึง 4,000 รอบต่อนาที รุ่นปลั๊กอินไฮบริด PHEV รวมกำลังทั้งหมด 307 แรงม้า และแรงบิด 432 นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังรุ่นเบนซินเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดครับ หรือเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ 7 สปีด รุ่น PHEV เป็นเกียร์อัตโนมัติ 2 สปีด ความเร็วสูงสุดรุ่นเบนซิน 190 ถึง 195 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รุ่น PHEV 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง 0 ถึง 100 รุ่นเบนซิน 9.4 ถึง 9.6 วินาที รุ่น PHEV 6.9 วินาที คุณสมบัติฟีเจอร์เด่น ดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัยและสปอร์ต ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง พร้อมเทคโนโลยีทันสมัย พร้อมระบบปลอดภัยที่ครบครัน
And like Ted Koppel be broadcasting, I'm broadcasting, but these days I'm asking, where's the compensation? I receive alleviation, performing, but I'm sore in my
Toyota Hilux 2025 รถกระบะใหม่ได้แรงบันดาลใจจาก Tacoma Toyota Hilux 2025 เป็นรุ่นปรับโฉมของรถกระบะยอดนิยมที่คาดว่าจะเปิดตัวในปี 2025 โดยมีการปรับปรุงทั้งในด้านดีไซน์และสมรรถนะเพื่อรักษาความเป็นผู้นำในตลาดรถกระบะข้อมูลทางเทคนิคครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตร เทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า ระบบส่งกำลังเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ คุณสมบัติฟีเจอร์เด่น คาดการณ์ว่าดีไซน์ภายนอกที่แข็งแกร่งและทันสมัย ภายในห้องโดยสารที่สะดวกสบายและเทคโนโลยีใหม่ ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense
Exhibited our talent, now we need pay. Record companies rape us, but we need our papers and rent don't get paid easy. I'm a DJ, I'm an MC. Catch the bus to our shows, pockets empty. Man, we're tired of the jakes jacking us for our papes. We don't wanna be the hoes.
ทางด้าน Great Wall Motor ก็ได้ส่งแท้ง 700 เข้ามาสู้ในสนามเครื่องยนต์สันดาป Tank 700 SUV ขนาดใหญ่ กับเครื่องยนต์ 6 สูบไฮบริด 500 แรงม้า Great Wall Motor Tank 700 เป็นรถ SUV ขนาดใหญ่ของ Great Wall Motor ที่คาดว่าจะเปิดตัวในปี 2025 รถรุ่นนี้มีการออกแบบที่โดดเด่น สมรรถนะที่ทรงพลัง เป็นเครื่องเบนซิน 6 สูบ ขนาด 3.0 ลิตร มาพร้อมปลั๊กอินไฮบริดกำลังสูงสุดมากกว่า 500 แรงม้า ขนาดตัวถัง ความยาวประมาณ 5.1 เมตร ความกว้าง 2.1 เมตร คุณสมบัติฟีเจอร์เด่น ดีไซน์ภายนอกที่หรูหราและแข็งแกร่ง ดีไซน์ภายในห้องโดยสารที่กว้างขวางและหรูหรา เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยขั้นสูง
Early stages of early ages, I'm reminiscing and gripping the hearts of my niggas as they listen to ill visions and times of my trite disposition. Producing a resolution of togetherness and whatever doing. Living the struggle, hard liquor forever guzzle, drugs, Colombian smuggle.
Nissan Kicks ปี 2025 เป็นรุ่นปรับโฉมของรถ SUV ขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมคาดว่าจะเปิดตัวในปี 2025 โดยมีการปรับปรุงดีไซน์และเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มความน่าสนใจ คาดการณ์ว่า Nissan Kicks จะเปิดตัวด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตร หรือระบบ e-Power กำลังสูงสุด 125 แรงม้า ระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ CVT คุณสมบัติและฟีเจอร์เด่น คาดการณ์ว่าดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัยและสปอร์ต ภายในห้องโดยสารที่ทันสมัยและสะดวกสบาย ระบบความปลอดภัย Nissan Safety Shield 360 Nissan Kicks 2025 Crossover ใหม่เปิดตัวในไทยปีนี้แน่นอน
And eternally burning hell. Oh well, it didn't matter. We still hung tight. Did plenty of dirt at night. Saw Jake and took flight. Cause lockdown is nothing but a cot in a jail cell. School couldn't excel. Moms never paid bell. Mobb Deep. Whole damn squad loved each other. No relation, whatever, but perpetrated as brothers, no question. Brotherly love is what we manifesting. Making sure.
ปีนี้มีเซอร์ไพรส์พิเศษจากค่ายดังยักษ์ใหญ่ อย่าง Toyota BMW Mercedes-Benz Honda และ Mazda ไปติดตามชมกันครับ Toyota Yaris Ativ HEV 2025 ซีดานไฮบริดสุดประหยัด Toyota Yaris Ativ HEV 2025 Toyota มีแนวโน้มจะเปิดตัว Yaris Ativ รุ่นไฮบริด HEV ในปี 2025 เพื่อเสริมทัพรถยนต์ประหยัดพลังงาน Yaris Ativ HEV 2025 คาดว่าจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าและระบบไฮบริด จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้เชื้อเพลิงและลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ นอกจากนี้การออกแบบภายนอกและภายในจะถูกปรับปรุงให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เพื่อรองรับความต้องการของผู้บริโภค
Undercover dressed and guests trying to make arrest. Stress be having niggas running from probation, joining the 5% nation, missing months of education.
มาถึงค่าย BMW กันบ้าง BMW ประเทศไทยมีแผนเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ในปี 2568 หลายรุ่น โดยเน้นทั้งรถยนต์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์สันดาปภายใน คาดว่าคนมาเปิดตัวด้วยกันเกิน 3 รุ่น BMW M2 รุ่น Minor Change BMW M5 Touring BMW X3 M50 xDrive รุ่นใหม่ นอกจากนี้ BMW ยังคงให้ความสำคัญกับรถยนต์ไฟฟ้า โดยมีแผนจะขยาย line-up การผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต โดยรวมแล้ว BMW มีแผนที่จะเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่อีกหลายรุ่นในปีนี้
As long as I live, I'm picking up my feet. Whether 6 feet deep, resting in eternal sleep. I keep it real with every word from my breath. Licking shots for my niggas, cause I love
Mazda คาดว่าจะเปิดตัว CX-70 ในปี 2025 ซึ่งเป็น SUV ขนาดกลางมาพร้อมกับการออกแบบโคโดอันเป็นเอกลักษณ์ของ CX-70 จะมีทั้งเวอร์ชันเครื่องยนต์ ICE หรือสันดาปภายใน และไฮบริดมาพร้อมเทคโนโลยี Skyactiv ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง ภายในห้องโดยสารเน้นความหรูหราและความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสาร มาถึงค่าย Honda กันบ้าง Honda มีแผนเปิดตัวรุ่นใหม่ CR-V ในปี 2025 คาดว่าจะมีเวอร์ชันไฮบริดและไฟฟ้าล้วน CR-V 2025 จะมาพร้อมกับการออกแบบที่ทันสมัย พื้นที่ภายในกว้างขวาง และเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง นอกจากนี้ระบบขับเคลื่อนจะถูกปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
Six a nigga flip the script. I'm wild on kids in 2000 still flipping they wigs, trying to explain the unexplainable. No big deal, spin the wheel of the game show.
อย่างไรก็ตามข้อมูลเหล่านี้ยังเป็นข้อมูลการคาดการณ์ของเหล่าสื่อจากสำนักต่างๆ ว่า Motor Show ในปี 2025 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ยังไงในวันที่ 26 มีนาคมนี้ทาง Madcat Channel ก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกันไปด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร ช่วยกันกดติดตามเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ จบไปแล้วครับข้อมูลที่เรียบเรียงนำเสนอมาให้ดูครับ คือคลิปนี้ตั้งใจรวบรวมข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรถที่เปิดตัวไปแล้ว แต่ก็มีบางรุ่นที่กำลังจะเปิดตัวในงานที่กำลังจะเปิดตัวในปีนี้ครับ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีโอกาสหรือว่าไม่มีเวลาว่างที่จะไปดูก็ไม่เป็นไรครับ วันที่ 26 นี้ยังไงเดี๋ยวผมว่าไปเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูกันครับ แต่วันนี้ก็ยังไงก็ ท่านเพื่อนคนไหนสนใจอยากดูคันไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่ 26 นี้หรือสักวันหนึ่งในช่วงงานมอเตอร์โชว์เนี่ยครับก็จะไปเก็บภาพให้ได้ดูกัน ยังไงก็วันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อน แล้วก็ ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ผ่านด่านแรกของการสร้างรายได้ของ YouTube ครับ และจะได้มีทุนไว้ทำต่อไว้พาเพื่อนๆไปดูรถ อีกหลายๆรอบครับผมมีทั้งรถเก่าทั้งรถแต่งซิ่งทั้งรถคลาสสิกเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีถ้ามีโอกาสก็channel นี้ก็เป็น channel ที่คือรวบรวมเรื่องของ รถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถเก่าหรือว่ารถใหม่ก็ จะพยายามทำให้ครอบคลุมและเยอะที่สุดครับแล้วก็เดี๋ยว ให้หลากหลายเข้าไว้ผู้ชมจะได้แบบว่า มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันใหม่ ครับขอบคุณครับ
The fess up, the crimes you never committed. It's time y'all did it. Pulling stacks out when you was cracked out like tar bridges. It's time y'all stop.